สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เราจะรวยเราจะเฮงไปด้วยกันที่ก็ยังก้มหน้าก้มตาอยู่เพราะว่ากำลังจะกดแชร์กดแบ่งปันใครมาแล้วรบกวนกดแบ่งปันกดแชร์กดติดตามให้แก้วด้วย นะคะจะได้รู้ว่าอ๋อมาแล้วนะจะได้คนมาจะได้พูดทีเดียวไง ไม่งั้นคนก็จะรอ นะคะ เดี๋ยวนะกดก่อน กดตึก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  รบกวนมาแล้วกดแบ่งปันกดติดตามให้หน่อยนะคะคอมเมนต์ให้แก้วดูนิดนึงเพราะแก้วไม่รู้ว่าใครมาแล้วมามั่งไม่มาถ้ามาแล้วแบบโอเคจะได้พูด กันเลย มาแล้วกดรบกวนกดแบ่งปันกดติดตามให้แก้วด้วยนะคะ จะได้รู้จะได้เฮงจะได้ปังจะได้รวยไปด้วยกันเนาะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ รอกดแบ่งปันให้คนอื่นก่อนนะ สวัสดีค่ะพี่จูลีพี่ดำคุณเกตคุณบ้านเราวินเทจคุณสายเดือนสวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆเฮงๆกันตลอดไปเลยนะ เราจะรวยเราจะเฮงในงวดนี้กันนะคะ เราจะปังกันมากเลยรบกวนถ้ามันถึง50คนแล้วเดี๋ยวหรือแก้วจะพูดนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นก็จะพูดซ้ำไปซ้ำมารอคนอื่นก่อนนะคะแก้วกำลังกดบอกคนนู้นคนนี้ก่อนเพราะว่าจะได้พูดให้มันเป็นทิศทางเดียวกันแล้วก็จะรวมเลขของเมื่อวานด้วยที่เมื่อวานไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะบอกให้ลูกไปหยิบกระเป๋ามา จะได้ดูเลขกันชัดๆจะลูกไม่ต้องก็ได้อยู่ในมือถือแล้วมันมีอยู่เดี๋ยวถ่ายให้ แป๊บนึงนะเปิดแอร์ก่อนร้อน สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมกดแบ่งปัน กดติดตามหมอแก้วด้วยเนาะเพราะตอนนี้คนดู43แล้ว47บ้านเราวินเทจพี่ครับของ หนูขอตลอดเลยนะลูกขอบ่อยมากเลยอะ่ะ ก็ใครอยากจะทำบุญทำได้นะคะเพราะน้องเขาส่งข้อความหาแก้วแก้วเคยทำไปเหมือนกัน นะจ๊ะมา คืออันเนี้ยจะสรุปแนวทางตัวเลขให้หมดใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วไม่ต้องกลัวหรืออยู่ในเฟซบุ๊กหมอแก้วพารวยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะโพสต์ลงให้มันเป็นการสรุปแนวทางหวยจากข่าวหวยจากอาจารย์ท่านอื่นๆที่เมื่อวานแก้วไปทำแล้วเมื่อวานแก้วไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็จะสรุปรวมให้อยู่ในอันนี้อ๋อเลขเซมซีลืมเขียนนี่หว่าแป๊บนึงเด้อไม่ใช่เลข เลขอันนี้เลขเดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่เดี๋ยวลืม เมื่อวานอ่ะจับไข่ขึ้นมาเห็นเป็น55เห็นเป็น35กับ55ไอ้35แป๊บเด้อแล้วก็ เมื่อวานไปถ่ายรายการกับโบกัสนะก็ถือว่า happy อยู่แล้วก็ทีมงานน่ารักแล้วก็ ไปที่นู่นคนอย่างเยอะอ่ะแกยังแซวว่าเล่นแล้วไม่ให้กลับมาเป็นโควิดเพราะว่าแต่บารมีปู่คงให้คงรอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆได้นะคะ อ่ะใครมาสวัสดีค่ะน้องฮารุน้องแอมเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคะสวัสดีค่ะคุณมายุรีสวัสดีค่ะคนแซ่หงสวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ อ่ะเดี๋ยวแก้วจะได้มาเมาส์มอยพูดคุยกับทุกคนนะ เราจะมาดูเลขกันว่าเลขอะไรที่เป็นเลขดี เลขเฮงเลขปั้งแล้วเป็นเลขที่จะทำให้เราสองคนเราสามคน มีแต่คำว่ารวยค่ะ มา เริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวแก้วขอสรุปก่อนว่าใครที่ได้ดูแนวทางการเสี่ยงโชคของหมอแก้วไปบ้างแล้วหรือยัง ที่บอกว่าคนวันนั้นเกิดซื้อเลขอะไรเลขอะไรให้โชคบ้าง เลขมีใครดูไปแล้วบ้างยัง ดูกันหมดยัง ถ้าดูไปแล้วไปดูแนวทางที่ว่าคนวันไหนซื้อเลขอะไรไปดูได้เลยนะคะแก้วปักหมุดเอาไว้ให้แล้วไปดูกันได้เลย อุ้ย สวิตช์กล้องไปเดี๋ยว แก้วปักหมุดไว้ให้แล้ว ไม่เอาฟิลเตอร์เล่นตอนนี้ได้เล่นฟิลเตอร์ละเริ่มว่างละ หน้ามันลอยไป อันนี้ก็หลอกไปหลอกลวงชาวบ้านไป อันนี้น่าจะเหมือนแก้วเหมือนปีศาจดี เพราะคนบอกว่าปากหมา <laughs> บางคนรับไม่ได้ที่แก้วพูดตรงๆบอกว่าแก้วปากหมาหมาก็หมาค่ะ เดี๋ยวนะหาฟิลเตอร์สวยๆก่อน อันนี้มันไม่ได้แตกต่างเลย หรือมันเน็ตมันไม่ได้ก็ไม่รู้ ได้ยินภาพแก้วชัดกันไหมคะ ไม่เป็นไรเอาตามนี้แหละ สวัสดีทุกท่านนะคะมาละ สวัสดีพี่วาสนาคุณบังออนสวัสดีทุกๆคนนะคะที่ติดตามหมอแก้วแม่นชัวร์คนนี้นะคะติดตามกันทุกช่องทางทุก channel เลยขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าขออวยพรก่อนเนาะขอให้ทุกคนที่ติดตามหมอแก้วแม่นชัวร์หรือหมอแก้วพารวยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรไปที่ไหนก็ตามมีแต่คำว่าสำเร็จนะคะเป็นที่รักใคร่ของทุกๆคนและที่สำคัญมีโชคส่งท้ายปีเก่าค่ะขอให้พรุ่งนี้ทุกคนถูกหวย มาเริ่มกันก่อน อย่างเมื่อวานอ่ะแก้วไปอ่านข่าวของหวยดีวาไรตี้แก้วว่าหลายๆคนก็คงเห็นอยู่ว่าที่แก้วไปอ่านข่าวไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรเนาะ แล้วนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วแก้วก็มีการไปสรุปเลขข่าวว่าเลขเด็ดมีเลขอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วอาจารย์แต่ละท่านในกลุ่มของหวยดีอ่ะเขาให้เลขอะไรดีเลขอะไรเด่นมาแล้วก็โฟนอินมีเลขอะไรบ้างแก้วก็ได้มาเขย่าเขย่ารถจนได้แผ่นนี้แต่ทีเนี้ยไอ้แผ่นนี้คือสรุปของเมื่อวานใช่ไหม มันมีอีกเพราะวันนี้แก้วก็ไปทำบุญอีกก็แล้วก็บวกก็ว่าฟัง เลขวิเคราะห์เลขสายข่าวจากหลายๆคนที่เรารู้ว่าเขาแม่นเขาอะไรอย่างเงี้ยแอนเดอะแก๊งแก้วอ่ะนะ ก็ได้เลขที่สรุปมาเดี๋ยวแก้วจะอ่านให้ฟังนะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวอันเนี้ย แก้วจะลงไว้ให้ที่ Facebook หมอแก้วพารวย Facebook หมอแก้วพารวยหน้าตายังไงเดี๋ยวเปิดให้ดู เพราะบางคนยังไปตามที่หมอแก้วแม่นชัวร์อยู่มันก็จะไม่เด้งโชว์นะคะหมอแก้วพารวยก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาอย่างนี้ เป็นธีมอย่างนี้เป็นธีมเกี่ยวกับเลข เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเลขเลย พูดแต่เรื่องเลขถ้าเรื่องดวงว่าใครดีใครไม่ดีไปดูที่นู่นไปดูที่หมอแก้วแม่นชัวร์แต่อันนี้จะพูดเรื่องเลขอย่างเดียว เลขทั้งนั้นแนวทางการลงเลขปล่อยปลาเนี่ยในกลุ่มหมอแก้วใน Facebook หมอแก้วแม่นชัวร์จะไม่ลงจำนวนปลาไม่ลงจำนวนเงินว่าปล่อยเท่าไหร่แต่ในนี้นี่ลงให้หมดจ้ะลงว่าปล่อยกี่ตัว ปล่อยอะไรบ้างเพราะเลขปล่อยปลาชอบออกนิเคอิเช้า หรือไม่ก็จีนเช้ามันออกจริงใครที่ตามก็อยู่รู้อยู่แล้วว่ามันออกแก้วถึงบอกว่า บางคนถามเนี่ยแก้วบอกไปดูเลยนะคะ อ่ะมาดูเลขสรุปเขย่ามาให้แล้วอย่าเพิ่งด่าพ่อด่าแม่แก้วนะแก้วบอกเลยว่าแก้วไม่ได้คิดเองแต่อันนี้จะเป็นสรุปแนวทางแก้วเขียนให้แล้วว่าสรุปแนวทางจากเลขมันมีตั้งแต่ของวันที่28แล้วก็อัปเดตเลขของท้าวเวสสุวรรณวันที่29เข้าไปด้วยฉะนั้นเลขมันเยอะ คุณเห็นตรงนี้เยอะคุณมาดูอันนี้ก่อน เยอะโคตรโคตรโคตร เลขแม่งไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยเลขเมื่อวานที่แก้วทำสรุปช็อตข่าวเพราะว่าก่อนที่จะอ่านข่าวแก้วต้องมาสรุปกองก่อนอ่านให้พวกคุณฟังเนี่ยดูดิเลขมันไม่ซ้ำกันเลยนะเลขแต่ละหมออาจารย์แต่ละหมอแล้วแต่ละหมอเขาก็ให้เข้าเนี่ยเล่นหนึ่งเล่นนู่นเล่นนี่เลขมันเยอะเนี่ย แก้วก็เลยมาสรุปให้ว่าเลขที่มันซ้ำกัน อย่างเช่นซ้ำกัน3ข่าว3อาจารย์หรือ2อาจารย์3คือเลขที่มันซ้ำกันอ่ะมันลือได้ตามนี้เลยเดี๋ยวจะโพสต์ลงใน Facebook หมอแก้วพารวยและ IG ของหมอแก้วพารวยนะคะอันนี้คือแนวทางนะคะไม่ใช่เลขเกี่ยวกับความฝันอยู่ในเครื่องลืมถ่ายเอาไว้ มันจะมีเลขความฝันเลขนู่นเลขนี่แต่สุดท้ายแม่งก็ตรงกับเลขไอ้พวกนี้แหละ แล้วก็ อยากจะบอกว่า ถ้าถูกหวยแล้วนะ โอ้ยพี่จริงๆบางคนเขาก็ด่าก็ได้ด่าก็ดีจริงๆจริงๆพี่วัฒนาคืออันนี้แก้วก็คุยก่อนคือบางคนเข้าใจว่าแก้วอ่ะโอ้โห ให้เยอะอย่างเงี้ยมันจะถูกเหรอก็บางทีมันก็ไม่ถูกเพราะแก้วบอกแล้วว่าแล้วแต่บุญและวาสนาของคุณกันเองแก้วมาสรุปเลขให้ฟังฉะนั้นแก้วก็จะเขียนอธิบายว่าอันนี้แก้วไปสรุปจากสำนักข่าวอื่นจากอาจารย์ท่านอื่นมาเขย่า มากรองให้ว่ามันคือเลขชุดเดียวกันมันซ้ำกันมันมี เปอร์เซ็นต์จะดี นะเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนแล้วอันเนี้ย จะถ่ายลง Facebook ไว้ให้กับ IG ไว้ให้นะคะใครที่ดูคลิปนี้แล้วมองว่าเป็นประโยชน์รบกวนกดแบ่งปันกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะอยากให้คนเข้ามาดูถึงหมื่นสักทีตอนนี้มันถึง 2,000 เพราะว่าเพิ่งทำ Facebook อันใหม่ไง มาดูกัน มาค่ะเริ่มเลขแรกนะคะ59จด เดี๋ยวเอามือถือให้59 58นะคะ59 58จะเป็นเลขที่ค่อนข้างซ้ำกันถึง3และ4สำนัก รวมทั้งข่าว59 58เอาก็อ่านให้ฟังเลยนะ59 58 17 19 18เนี่ย5เลขเนี้ยจะซ้ำกันประมาณ3สำนักบางเลขก็ซ้ำ4สำนักเลย59 58 17 19 18ซ้ำกัน 4-5 สำนักนะคะ89 09 73 15 16ซ้ำกัน 2-3 สำนักเพราะแก้วแบ่งไว้เป็น5สำเพราะข่าวมันเยอะมากแล้ว
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
เหยาเลขออกมามันจะได้ประมาณนี้อันนี้ไม่รวมของหมอแก้วนะ ซึ่งหมอแก้วก็เฮ้ยมึงก็ตรงกับเลขของเราเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็มีแอบเฮ้ยตรงกันเหมือนกันเยอะอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วรอก่อนนะแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล ว่าเลขหลักไหนอยู่อะไรพรุ่งนี้นะคะเจอกันนะ ว่า อะไรยังไงบ้างนะคะมาทวนนะเมื่อกี้59 58 17 19 18ก็จะเป็น89 09 73 15 16นะคะต่อเลย อ่านจะอ่านยาวๆแต่ไม่ต้องกลัวคุณได้เลขพวกนี้แน่นอนนะคะ26 97 266 272 305อันนี้จะเป็นเลข3ตัวแล้วนะ266 272 305เนี่ย ไอ้266เป็นเลขทูบแล้วมันดันตรงกับของแก้วแล้วก็แก้วก็ไปตรงกับของลูกค้าที่ถูกหวยที 300,000 400,000 ถูกหวยลาววันนี้นางก็ถูกหวยลาวนะแม่หนูถูกหวยลาวอีกแล้วนะเนี่ยตรงกัน มาดูต่อนะคะมี159เดี๋ยวให้ดูเนี่ยเดี๋ยวอ่านให้ฟังโอ้ย เดี๋ยวฉันจะสวิตช์กล้องให้ดู นี่อย่างนี้แคปไว้ก็ได้แต่ถ้าใครขี้เกียจรอแก้วสรุปเพราะอันเนี้ยมันยังไม่ได้มันจะมีเลขเขียนเพิ่มเดี๋ยวรอสรุปก่อนว่าจะเพิ่มอีกกี่ตัว แคปไว้ก่อนก็ได้เนี่ยตอนนี้นะคะคือ269 97 266 272 305นะคะแล้วก็มี159 159เนี่ยส่วนตัวชอบซื้ออยู่หลายบาทอยู่แต่กลับซื้อแบบ6กลับนะก็คือสลับตำแหน่งไปมามี091 295 598 586สังเกตไหมว่า2เลขนี้จริงๆเลขเดียวกันนะแต่แค่สลับตำแหน่งสลับหัว6กับ9สลับตำแหน่ง517 509 698อันเนี้ยไอ้พวก3ตัวเนี้ยก็อธิบายก่อนว่า บางทีอาจารย์เขาให้598แต่บางสำนักให้895บางสำนักให้เป็น856มันจะสลับตำแหน่งกันแต่คือเลขมันจะประมาณนี้แหละมีเปอร์เซ็นต์ซ้ำกันเยอะแก้วก็เลยเอามารวมให้นะคะ517 509 698 873 978นะคะอันนี้คือเลขที่คะแนนสกอร์ซ้ำกันเยอะมากแล้วก็35 55 84ไอ้35นี่คือเลขจับไข่เมื่อวานตอนที่จับออกมามองกับโบกัสแก้วเห็นเป็น35แต่พอเอามือถือกดถ่ายรูปปุ๊บมันเป็น55แบบนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดู นี่เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะ เมื่อวานโบกัสก็เห็นเหมือนแก้วเนี่ยมันเป็นเลข55เนี่ยตอนหยิบขึ้นมาครั้งแรกอ่ะเห็นตรงเนี้ยเป็นเหมือน3แล้วก็5แต่พอถ่ายรูปเอ้าทำไมเป็น55วะเมื่อกี้เราเห็นเป็น35โบกัสก็บอกใช่ใช่แกฉันเห็นเป็น35เหมือนแกเลยนะ ก็แล้วมันตรงกับนี่ แล้วจะบอกว่าเลขเบิ้ลน่ะมันไม่ออกมาตั้งแต่สิงหาแล้วนะ ก็ติดเอาไว้เผื่อมันออกเนี่ยนะคะ3555แล้วก็84 84ที่ได้มาเนี่ยเพิ่งมาเมื่อตอนเย็น นะคะ แล้วถ้าใครฟังไลฟ์แก้วอยู่นะตั้งใจฟังให้ดี ขอให้ทุกคนถูกหวยงวดนี้ถ้าถูกแล้วแก้วขออย่างหนึ่งสิขอให้แบ่งให้ 10% ไปทำบุญต่อคุณจะทำกับใครก็ได้แต่ขอให้เวลาทำบุญน่ะกรวดน้ำนึกถึงครูบาอาจารย์ของแก้วหน่อยเนาะจะได้มีพลังจะได้มีเวลามาทำหวยพวกคุณอีกอ่ะแต่พวกใครที่ไม่ทันนะคะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแก้วอ่ะจะถ่ายอันเนี้ย ลงไว้ให้ ยังไงคุณก็ได้แน่นอนเดี๋ยวขอสรุปเลขก่อน แล้วก็ไม่ต้องด่าแก้วนะว่าเลขเยอะเพราะแก้วบอกแล้วอันนี้มันเป็นเลขที่สรุปสำหรับทุกสำนักข่าวเลยที่เขาอ่ะ ชอบซื้อ หวยกันอะไรเงี้ย แก้วก็สรุปไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนเขาบอกว่า ทำไมมันเลขมันเยอะมันจะถูกไหมมันไม่ซื้อเยอะขนาดนี้ฟันธงมาเลยถ้าแน่จริงมีอย่างแต่แก้วก็บอกแล้วว่าอันนี้สรุปแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะมันเป็นเลขของจากหลายสำนักหลายข่าวนะอ่ะมาดูนะคะต่อไปเลขของแก้ว แก้วให้แค่3ตัวเท่านั้นนะ ในกลุ่มมันจะได้เลขครบ เดี๋ยวนะอย่างนี้ปิดอย่างนี้นี่ เดี๋ยวแก้วสวิตช์ให้ดู สวิตช์กล้องให้ดูแป๊บหนึ่ง ไปเล่นกันเอาเองนี่ เลขนะคะที่แก้วให้เลขเด่นเลข8เลข1เลข4เห็นไหมมันไปตรงกับเนี่ย1เนี่ยประมาณนี้ด้วยลองไปดูกันแล้วกันนี่คือเลขที่แก้วให้ในกลุ่มนะคะหมอแก้วพารวยสำหรับหวยรัฐบาล อุ้ยน้องฮารุน้องแอมเหมือนพี่ใช่ป่ะเห็นในกลุ่มครั้งแรกเป็น35พอกดเข้าไปดูแม่งเป็น55จริงพี่ก็เลยซื้อดักไว้เลยค่ะแต่อย่าลืมว่าระวังเป็น85นะมันระวังมันกลับหัวกลับหางไปกลับกันดีๆอ่ะนี่นะคะสำหรับเลขเด่นหวยรัฐบาลงวดวันที่30ธันวาคม64ถ้าอยู่ในกลุ่มหมอแก้วคุณจะเห็นเลขในตารางหมดถ้าไม่ใช่คุณจะเห็นแค่3ตัวนี้ค่ะคือ814นะคะ หวยรัฐบาลแก้วให้3ตัวไปจับ กันเอาเองว่ามันจะได้เลขอะไรเดี๋ยวก่อนนะอย่าพึ่ง แล้วหวยออมสินแก้วอ่ะหลายคนก็รู้ว่าหวยออมสินแม่งชอบทะลึ่งมาออกรัฐบาลเมื่อกี้มันเป็น814ใช่ป่ะหวยออมสินแก้วเป็นอะไร351จำได้ไหมมันมีอยู่งวดหนึ่งที่หวยออมสินแก้วเรียงอย่างเงี้ย3ตัวตรงๆดันไปออกหวยรัฐบาลเมื่องวดวันที่1ธันวาคมเนี่ยค่ะฉะนั้นแคปเอาไว้ก็ได้นะคะเผื่อไปดักเล่นจากออมสินมาเป็นรัฐบาลนะ แคปกันได้ไว้ได้เลยนะจ๊ะ อันนี้คือเลขของแก้วเนาะ เนี่ยเห็นว่าซ่ากวางของยังนั่งทำงานไม่เสร็จเลยเพิ่งกลับมา ส่วนนี้คือเลขประทัดค่ะ แก้วโพสต์ลงมาให้แล้วเห็นใช่ป่ะจะเป็น305ซึ่งมันก็ตรงกับเลขปิงปอง3553อะไรอย่างเงี้ยหรือ55เนี่ยแหละแล้วก็84มันก็ไปตรงกับเลขหลายสำนักด้วยนะคะและแก้วให้814ดูดิมันก็มาตรงกับเลขของแก้วด้วยคราวนั้นคุณไปจับวินกันเอาเองนะ ว่ายังไงนะจ๊ะ ซื้อ503มาเลขทะเบียนที่รถใหม่จริงเหรอวะฉันแคปไว้ก่อนเดี๋ยวฉันลืม ฉันต้องแคปทะเบียนไว้ก่อนเลขทะเบียนรถคันใหม่ของบ้านแก ฉันซื้อ235ไว้ด้วยนะไอ้เฟิร์น เอาลูกศิษย์รักค่ะน้องเฟิร์น ซื้ออะไรไว้วะซื้อ35ไว้แต่ไม่ได้ซื้อ23นี่ไงเมื่อวานซื้อลอตเตอรี่เสร็จนะคะแจกทีมงานเลยจ้าหมอแก้วใจใหญ่จ้าซื้อลอตเตอรี่แจกทีมงานเลยจ้าถ่าย หัวไลฟ์สดเสร็จใช่ไหมคะที่ท้าวเวสสุวรรณอ่ะซื้อเลขอะไรวะแจกเขาว่าจำไม่ได้ด้วยฉีกกันตรงนั้นเลยอ่ะมันมืดๆอ่ะแล้วน้องบอกว่าถ้าถูกนะเจ๊แบ่งกัน บอกให้มุงถูกเถอะดีใจด้วยถ้าถูกก็ตามนั้นนี่ค่ะซื้อเลขนี้ไว้นี่2275555นี่ อันนั้นซื้ออ๋ออันนี้นี่เลขที่ซื้อมันเป็นเลขลอตเตอรี่5ใบโคตรแพงเลย5ใบมันขาย700 700 800เนี่ย แล้วแก้วอ่ะซื้อแล้วแก้วก็แบ่งทีมงานเหลือติดตัวเอง2ใบไม่เป็นไรถูกก็ได้12ล้านก็ยังดีขอให้มันถูกเถอะจะถูกกี่บาทก็ได้ถือว่าแบ่งโชคกันไปกับน้องๆอันนี้35นะ นี่ จะไปถ่ายรายการที่ต้องลงทุนซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะพอน้องบอกว่าแม่ซื้อลอตเตอรี่อะไรมาโชว์หน่อยเด เจ๊ซื้อเลขลอตเตอรี่อะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็จะได้ตามเพราะตามปุ๊บก็ถูกกันไง อยู่ในช่วงโชว์ลอตเตอรี่แล้วนะคะเพราะเดี๋ยวแก้วมีคิวดูดวงต่อ 3 ทุ่มกับ 3 ทุ่มครึ่ง คิวคนไทย1คิวอีกคิวเป็นคิวของเยอรมัน มาดูลอตเตอรี่กันนะคะ เดี๋ยวนะเก็บตังค์เก็บทองกัน เมื่อกี้โชว์อันนี้ไปแล้วเนาะ25กับ3กับ135นะคะอันนี้คือเลขแก้วนะ ไม่ต้องตามแก้วก็หมดก็ได้เพราะแก้วจะบอกก่อนว่าแก้วจะซื้อทะเบียนรถตัวเองทุกงวดกับเลขที่บ้านทุกงวดทะเบียนรถแก้วคือ1790แล้วมันออกแล้วพอดีสังเกตหลายครั้งและทุกคนที่ตามจะรู้ว่าถ้าแก้วขับรถไปทำบุญส่วนใหญ่ทะเบียนรถจะออกแก้วแล้ว แก้วเพิ่งไปถือศีลมาเมื่อวันที่22ถึง24ธันวาคมที่ผ่านมาเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะแล้วก็เชื่อว่าแม่ย่านางน่าจะให้โชคก็เลยจัดเต็มทะเบียนรถตัวเอง971 1771อะไรเงี้ยประมาณตัดเล่นกันเอาอะค่ะทะเบียนแก้ว นะ แล้วก็นี่ก็ซื้อ17เอาไว้ นี่ นี่นี่นี่ แล้วก็ ซื้อเลขนี้เยอะเดี๋ยวกำลังเรียงก่อนมันเยอะ อันไหนที่มันซ้ำกันไว้เหมือนกันอ่ะซื้อ8ซื้อนี่ค่ะอันนี้ซื้อไว้ด้วย นี่อันนี้คือที่ซื้อไว้นะ แล้วก็ซื้อ83มันออกไปแล้วแต่ก็ซื้อเผื่องวดนี้มันออกอีกเผื่อมันถูกรางวัลที่1เมื่องวดที่แล้วมันออก2ตัวล่างเผื่องวดนี้ก็จะเป็นเศรษฐีใหม่ ถูกเข้าไปนะจ๊ะ แล้วก็มาดูที่มันเป็นเลขที่ดังที่ซื้อชนกับชาวบ้านเขาเยอะอ่ะเนี่ยนะอุ้ยแม่กระเด็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บ เลขที่เขาให้กันอ่ะจะเป็น เลขดังนะคะ63อ่ะไอเฟิร์นป้าทิพย์ก็ให้ คุยโทรมาคุยพี่ก็ให้63ไปนะพี่ก็ชอบพี่ป้าทิพย์บอกเลขเดียวกันนี่63 68นะนี่ แล้วก็ซื้อ49พอดีว่าโบกัสนะคะที่เมื่อวานไปทำพิธีกรด้วยกันน่ะนางไปจับไข่ของย่านาคให้549ซึ่งมาตัดเล่นก็จะได้59หรือ49แก้วมีอยู่แล้วแล้วแก้วก็ไม่รู้ไงซื้อ249แล้วกันเพราะว่าชอบ49เป็นการส่วนตัวและอันนี้จำไม่มีที่มาที่ไปจ้าเขาให้ช่วยก็หยิบมา นี่นะคะ เผื่อ เป็นเลขดังเผื่อเราจะรวยไปด้วยกัน อยากรวยแล้วว่าเหนื่อยจังเลย ยังไม่อยากทำงานแล้วว่าถ้าถูกหวยนะแกพูดเลยถ้าถูกรางวัลที่1นะจะดูดวงฟรีทุกวันพุธ บอกเลยแล้วถ้าถูกหวยงวดนี้นะถ้าถูกรางวัลที่1นะ ดันไปพูดเล่นๆเมื่อวานอ่ะไปถ่ายรายการกับโบกัสใช่ไหมคะโบกัสพามู ก็เป็น EP ที่8หรือที่9ไม่แน่ใจจำไม่ได้เพราะแก้วเพิ่งมาไปเป็น EP นี้เพราะปกติโบกัสจะไปย่านหน้าไปทางภาคเหนือภาคใต้อะไรเงี้ยแล้วทริปเนี้ยคุยกันรอว่าอยู่ก็เลยอธิษฐานขอพรข้างใน บอกก็ก็ยืนแล้วคราวนี้มันมีโหมลงลิเกเว้ย ยืนเต้น กับอีโบกัสกับคุณโบกัส2คนยืนเต้นกันอยู่2คนอ่ะ เหมือนสนุกกับเขาอ่ะเหมือนหมอลำซิ่งอ่ะแล้วก็หันไปบอกโบกัสแก ถ้างวดนี้เราถูกรางวัลที่1แกกับฉันมายืนเต้นตรงนี้กันนะหน้าวิกลิเกนี่แหละมันดีเดี๋ยวถวายปู่เลยแล้วโบกัสบอก เอาสิแล้วอยู่ๆก็ขนหัวลุกเลยจ้า บอกมึงกับกูนี่พูดเล่นกันไปเรื่อยเลยเนาะก็ยังนึกในใจแต่ไม่ต้องห่วงถ้าถูกจริง ไปแก้บนแน่นอนแต่ต้องรางวัลที่1นะ เพราะว่าเยอะอยู่ลอตเตอรี่นี่นะไอ้เฟิร์นที่บอกว่าเยอะฉันยังน้อย เพราะเมื่อวานทีมงานแม่งไป กลางออกมาแบบ มึงเยอะนะเนี่ย เยอะกว่ากูเยอะเลย นะอันนี้คือเลขที่ซื้อกันนะคะเพราะบอกเลยว่าเลขที่แก้วอ่ะไปทำข่าวเมื่อวานอ่ะเอาง่ายๆเฟิร์น0 0 0 0 0 3ตัวนะยัน999อ่ะเลขแม่งมาครบเลยดูดิ อย่างเงี้ยเนี่ยมาสรุปมาเกาให้อีกนะเนี่ย นี่ขนาดซ้ำแล้วซ้ำอีกตัดเลขที่มันแบบโอเวอร์ไปแล้วนะยังเยอะเลยอ่ะ ฉันก็แบบ จ้ะ เอากันไปแต่ที่แน่ๆเลขที่แก้วซื้อแก้วซื้อ814กับส่วนตัวอันนี้ลืมเล่า อันนี้ลืมเล่าลืมเล่า ใครที่ หลายคนรู้ว่าแก้วไปถือศีลที่วัดวงวัฒนานะคะจังหวัดตราดนะคะแก้วฝันวันที่แก้วไม่สบายที่แก้วเป็นลมพิษขึ้นน่ะวันสุดท้ายก่อนแก้วสึกอ่ะแก้วรู้สึกมีคนมาตบไหล่ แล้วเรียกแล้วบอกตื่นได้แล้วทำวัดเช้าคือในความฝันนะแล้วก็ได้ยินเสียงคนกระซิบ519 แก้วก็ลืมตาปึ้งขึ้นมาแล้วมองเอ้าไม่มีใครนอนใกล้เลยนี่หว่าคือมุมที่แก้วตะแคงแล้วเขามาสะกิดเนี่ยมันเป็นแบบติดผนังติดกำแพงอ่ะมันไม่มีใครมาอยู่หลังแก้วได้แล้วอ่ะแก้วก็ แต่ไม่รู้เลขเคลื่อนหรือเปล่านะบอกไปแล้วก็แล้วแต่บุญและวาสนาถ้าเขาให้แก้วถูกแก้วจะนำเงินบางส่วนไปสร้างศาลพระเจ้าตากกับ ปู่ นาคราชกับย่านาคราชที่วัดวงวัฒนา แต่ต้องถูกเยอะนะถูกน้อยมันยังไม่ได้ค่าน้ำมันค่าไปเลย เอาบอกกันตรงๆอ่ะยังไงก็จะได้เวลา 3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวแก้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไม่ต้องห่วงนะอีกระดาษอันเนี้ยเดี๋ยวถ่ายลงให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ่ายลงให้เหตุผล นะคะเพราะมีดูดวง2คิวหาตังก่อนพรุ่งนี้จะซื้อหวยต้องหาตังค์ซื้อหวยก่อนโอเคค่ะงั้นแก้วขอตัวลาไปก่อนแก้วขออวยพรพวกคุณโชคดีส่งท้ายปีเก่านะคะรวยๆเฮงๆค่ะบ๊ายบายค่ะ